ลองนึกภาพตามกันนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ย ปราสาทที่แข็งแกร่งที่สุด เขาจะมีคูน้ำล้อมรอบเอาไว้เพื่อป้องกันศัตรู ซึ่งโลกธุรกิจในปัจจุบันก็ไม่ได้ต่างกันเลยครับ ธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็มีคูเมืองเป็นของตัวเองเหมือนกัน และนี่คือการแกะรอยพิมพ์เขียวของ Warren Buffett ในการค้นหาธุรกิจเหล่านั้นครับ ใช่แล้วครับ แนวคิดเรื่องปราสาททางธุรกิจนี่แหละ ที่เป็นหัวใจหลักในปรัชญาการลงทุนของบุคคลที่เรากำลังจะพูดถึงกัน Warren Buffett นั่นเอง สำหรับ Warren Buffett แล้วนะครับ ทุกอย่างมันเริ่มต้นแล้วก็จบลงที่คูเมือง หรือที่เขาเรียกว่า Moat นี่แหละครับ คือเขาไม่ได้มองแค่ว่าธุรกิจนั้นทำกำไรได้ดีแค่ไหนนะ แต่เขามองลึกลงไปอีกว่า แล้วธุรกิจนั้นน่ะสามารถปกป้องกำไรของตัวเองจากคู่แข่งได้นานแค่ไหนต่างหากนี่แหละครับ เกณฑ์ที่สำคัญที่สุดเลย เอาละครับ ในส่วนแรกเรามาทำความเข้าใจกันให้ชัดๆก่อนเลยว่า คูเมืองของปราสาทธุรกิจเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ ในโลกของทุนนิยมเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่มีใครสักคนไปเจอขุมทอง หรือก็คือธุรกิจที่กำไรดีมากๆ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับ ก็จะมีคนอื่นแห่กันมาขุดทองได้เต็มไปหมด นั่นก็คือคู่แข่ง แล้วทีนี้ธุรกิจเดิมจะป้องกันตัวเองยังไงล่ะ คำตอบก็คือคูเมืองหรือ Moat นี่เองล่ะครับ พูดง่ายๆเลยนะ มันคือความได้เปรียบที่คู่แข่งเนี่ยลอกเลียนแบบได้ยากมากๆ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ที่แข็งแกร่ง เทคโนโลยีที่เป็นเอกลักษณ์ หรือว่ามีต้นทุนที่ต่ำกว่าใครเพื่อน มันคือสิ่งที่ทำให้ปราสาทหลังนั้นยังคงยิ่งใหญ่ ในขณะที่คนอื่นๆ ก็ทำได้แค่มองจากอีกฝั่งของคูเมืองนั่นเองครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าธุรกิจไหนมีคูเมือง อืม สัญญาณแรก ๆ เลยเนี่ย มันมักจะซ่อนอยู่ในตัวเลขทางการเงินครับ ถ้าบริษัทหนึ่งทำกำไรได้สูงกว่าคู่แข่งในอุตสาหกรรมเดียวกัน มาตลอด สิบ ปี หรือว่ากินส่วนแบ่งตลาดไปกว่าครึ่ง นั่นแหละครับ เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมาก ๆ เลยว่าพวกเขามีของดีบางอย่างที่คนอื่นไม่มี แต่เดี๋ยวก่อน แค่มีความได้เปรียบในวันนี้ มันยังไม่พอนะครับคำถามที่สำคัญกว่านั้นก็คือ ไอ้ความได้เปรียบที่ว่าเนี่ย มันจะยังอยู่ไหมในอีก สิบ หรือ ยี่สิบ ปีข้างหน้า นี่แหละครับ คือจุดที่เปลี่ยนจากการแค่นั่งดูตัวเลขในอดีต ไปสู่การวิเคราะห์ความยั่งยืนในอนาคต ซึ่งบอกเลยว่ายากกว่ากันเยอะครับ แล้วทีนี้ Buffett มีวิธีทดสอบความแข็งแกร่งของคูเมืองยังไง เขามีคำถามง่ายๆ แต่ทรงพลังมากๆ แค่ข้อเดียวเท่านั้นครับ ที่เป็นเหมือนบททดสอบสุดยอดสำหรับทุกๆ ธุรกิจเลย คำถามนั้นก็คือ ถ้าเรามีเงินหนึ่งแสนล้านดอลลาร์ จะสามารถสร้างธุรกิจขึ้นมาเพื่อโค่นบริษัทนี้ได้หรือเปล่า ลองนึกดูนะครับ เงินมหาศาลขนาดนั้นเนี่ย สร้างโรงงานก็ได้ จ้างคนเก่งที่สุดในโลกก็ได้ ทำการตลาดถล่มทลายก็ได้ แต่ Buffett มองว่าต่อให้ทำทั้งหมดนั่น ก็อาจจะยังไม่พอที่จะล้มโคคาโคล่าได้เลย ถ้าคำตอบของคำถามเมื่อกี้คือไม่ นั่นแหละครับ หมายความว่าเราได้เจอกับคูเมืองที่กว้างมากๆเข้าให้แล้ว เพราะมันบ่งบอกว่าความแข็งแกร่งของธุรกิจนั้นได้มาจากเงิน แต่มาจากสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ อย่างเช่น ชื่อเสียงที่สั่งสมมาเป็นร้อยปี หรือความผูกพันกับลูกค้า และนี่คือจุดที่การลงทุนมันเป็นเหมือนศิลปะมากกว่าวิทยาศาสตร์แล้วแหละครับ โอเค ทีนี้เราลองมาเจาะป้อมปราการาของ Berkshire Hathaway กันดูบ้างดีกว่า มาดูกันว่าธุรกิจที่ Buffett เลือกลงทุนจริง ๆ เนี่ย หน้าตาเป็นยังไง แล้วถ้าเราลองมองในมุมของผู้บริโภคดูนะครับ จะเห็นได้ชัดเลยว่าคูเมืองของพวกเขาทำงานยังไง เริ่มกันที่ยักษ์ใหญ่สีแดงอย่างโคคาโคล่าเลยครับ คูเมืองของเขาเนี่ยไม่ใช่สูตรลับในตู้เซฟนะ แต่เป็นสิ่งที่ Buffett เรียกว่า share of mind หรือแปลง่ายๆก็คือการเข้าไปนั่งอยู่ในใจของผู้บริโภคทั่วทั้งโลกนั่นเอง เกราะป้องกันของโค้กเนี่ยมันแข็งแกร่งสองชั้นเลยครับ ชั้นแรกคือการครองใจ คือเมื่อคนนึกถึงความสุข ความสดชื่น ภาพของโค้กมันมักจะลอยขึ้นมาในหัวเสมอ ส่วนชั้นที่ สอง คือการเข้าถึงครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ ก็สามารถหาซื้อโค้กได้ง่ายมากๆ สองอย่างนี้แหละครับ ที่ทำงานร่วมกันได้อย่างทรงพลังสุดๆ จากเครื่องดื่ม เรามาดูฝั่งเทคโนโลยีกันบ้าง Apple คือการลงทุนครั้งใหญ่ที่สุดของ Berkshire ในปัจจุบันเลยนะครับ ซึ่งคูเมืองของ Apple เนี่ยไม่ได้มีแค่ชั้นเดียว แต่เป็นป้อมปราการที่ซับซ้อนมากๆ และมันคอยล็อกผู้ใช้งานเอาไว้ในระบบนิเวศของตัวเองครับ ป้อมปราการของ Apple เนี่ยมาจาก สาม ส่วนหลักๆ เลยนะ หนึ่ง. คือแบรนด์ที่แข็งแกร่งมาก สอง. คือสิ่งที่เรียกว่า Network Effects หรืออิทธิพลของเครือข่าย คือยิ่งมีคนใช้ iPhone มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีแอปให้ใช้มากขึ้นเท่านั้นใช่ไหมครับ และ สาม. คือต้นทุนการย้ายค่ายที่สูงมาก ไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะครับ แต่เป็นความยุ่งยากในการย้ายข้อมูล แล้วก็ต้องไปเรียนรู้ระบบใหม่ทั้งหมด ใครที่เคยใช้แล้ว น่าจะเข้าใจความรู้สึกนี้ดีเลย แล้วคูเมืองก็ไม่ได้มีแค่เรื่องแบรนด์หรือเทคโนโลยีเท่านั้นนะครับ ยังมีรูปแบบอื่น ๆ อีก อย่างเช่น บี เอ็น เอส เอฟ ที่การจะสร้างทางรถไฟมาแข่งด้วยเนี่ย มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย หรือไกโคที่ใช้ความได้เปรียบเรื่องต้นทุนต่ำมาครองตลาดประกันภัย หรือแม้กระทั่ง See's Candy ที่เป็นแบรนด์ช็อกโกแลตของขวัญที่ทุกคนไว้ใจในโอกาสพิเศษครับ แต่มันมีข้อควรระวังที่สำคัญมากอยู่อย่างหนึ่งครับ นั่นก็คือ คูเมืองไม่ได้คงอยู่ตลอดไปนะ มันสามารถถูกโจมตีแล้วก็แคบลงได้เรื่อยๆ ดังนั้นความทนทานจึงเป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่สุด และน่าเสียดายที่มันก็เป็นสิ่งที่ประเมินได้ยากที่สุดด้วยครับ มันก็เหมือนกับสุภาษิตที่ว่า มาเร็วก็ไปเร็ว นั่นแหละครับ โดยเฉพาะในโลกเทคโนโลยีนะ ธุรกิจที่ดูเหมือนจะยิ่งใหญ่มากๆในวันนี้ อาจจะหายไปในวันพรุ่งนี้ได้ง่าย ๆ เลย เพราะว่าคูเมืองที่สร้างขึ้นจากเทคโนโลยีใหม่ๆ เนี่ย มันก็มักจะถูกทำลายด้วยเทคโนโลยีที่ใหม่กว่าเสมอนั่นเอง ลองดูการเปรียบเทียบนี้สิครับ ชัดเจนมาก ฝั่งหนึ่งคือโคคาโคล่า ธุรกิจเครื่องดื่มที่แทบจะไม่เคยเปลี่ยนเลยในรอบร้อยปี คูเมืองของเขาจึงทนทานสุดๆ ส่วนอีกฝั่งคือ Meta หรือ Facebook ที่อยู่ในโลกโซเชียลมีเดียที่เปลี่ยนแปลงทุกวันทุกชั่วโมงเลย แม้ว่าจะมีผู้ใช้งานมหาศาล แต่ภัยคุกคามอย่าง TikTok ก็เกิดขึ้นมาได้เสมอ ดังนั้นความแน่นอนในระยะยาวมันจึงต่ำกว่ากันมากเลยครับ คำพูดนี้ของ Buffett คือคำเตือนชั้นดีเลยครับ คือในอุตสาหกรรมที่มันกำลังปั่นป่วนวุ่นวายเนี่ย ทุกคนมักจะคิดว่าตัวเองคือผู้ชนะ คือผู้รอด แต่ประวัติศาสตร์มันบอกเราว่าส่วนใหญ่มักจะคิดผิด เนี่ยแหละครับคือเหตุผลที่เขาชอบธุรกิจที่มันคาดเดาได้ง่าย ๆ เอาละครับ มาถึงส่วนสุดท้ายที่หลายคนน่าจะรอคอยกันอยู่ แล้วเราจะเริ่มมองหาปราสาทเหล่านี้ได้ยังไง มาดูแนวทางง่ายๆ ในการเริ่มต้นกันเลยครับ กระบวนการเริ่มต้นเนี่ยมีแค่ สอง ขั้นตอนง่าย ๆ เลยครับ ขั้นแรกคือการมองไปข้างหลัง ไปคัดกรองจากบริษัทที่มีผลงานยอดเยี่ยมในอดีตก่อน เพราะนั่นคือหลักฐานว่าเขาเคยมีคูเมืองมาก่อน จากนั้นขั้นที่ สอง ค่อยมองไปข้างหน้าครับ เพื่อวิเคราะห์ว่าไอ้คูเมืองที่ว่าเนี่ยมันจะยังคงแข็งแกร่งต่อไปในอนาคตได้หรือเปล่า และนี่อาจจะเป็นหนึ่งในเคล็ดลับที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้นะครับ บ่อยครั้งเลยที่ธุรกิจที่ดูน่าเบื่อที่สุด อย่างเช่นขายลูกอม ขายน้ำอัดลม มาเป็นร้อยร้อยๆปี กลับกลายเป็นธุรกิจที่มีคูเมืองที่แข็งแกร่ง และคาดเดาได้ง่ายที่สุดครับ เพราะฉะนั้นข้อคิดสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ก็คือ คูเมืองที่กว้างที่สุด อาจจะไม่ได้อยู่รอบปราสาทที่ทันสมัยที่สุดก็ได้ครับ แต่มันอาจจะอยู่รอบๆปราสาทที่ดูน่าเบื่อที่สุดต่างหาก ในโลกที่ทุกคนกำลังวิ่งไล่ตามเทรนด์ใหม่ๆกัน การมองหาความมั่นคงที่ยั่งยืนจริง ๆ นี่แหละครับ อาจจะเป็นความได้เปรียบที่แท้จริงที่สุดก็ได้